สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านครับ มื้อนี้จะสิพา ออกล่าไปหา สักสุ่มเอาปลามาปล่อยสาครับ ไปกับบ่าวบาทกับสร้างพันธุ์ครับมื้อนี้ นะครับ เดินทางมาโก้ ไปแล้วครับ ครับผม ตอนนี้ก็ มาฮอดเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ล่ะเมียอยู่ใช่ล่ะ
โอ้เอาฮอดสมองมาครับ
ฮะ
เอา
ถือไหม
ไว้ในเกะก็ได้ มันยังบ่ไกลดอก ครับมื้อนี้ก็ มา สักสุ่มครับแต่ว่าก็เอา สมวกมานำอยู่ ขี่สำล้อมาครับมื้อนี้ ฝนส่งสิตกนี่แหละ เอาเดี๋ยว ครับผมลองติดตามกันเบิ่งครับ ว่าสิได้บ่มื้อนี้ ลงทุนเอาฮอดสำล้อมาเนี่ยมื้อนี้ ไปเอา ลุย ลองดู ค่อยๆก็ได้ปลานิลบ่เร็วดอก
จักสิอยู่บ่อยู่ดิบ้าน บ่เห็นว่ะ
ฮะ
โอ้อยู่
อยู่วะ ได้วะ แหนออกแล้วเจ้า
อยู่เขาว่า เรียกว่าอะไรมัน โอ้น้ำมันลึกเนาะ เห็นล่ะ
อย่าว่าออก
มันออกแล้ว แต่มันบ่ออกนะ โอ้น้ำมันลึก
เอาเลิกกระจกเอาให้ได้ <laughs> บ่เห็นดอกเจ้าคุยคนนั่นจนคุ้นแล้ว เอาไปปล่อยเอาไปปล่อย ปล่อยทรายของครับ
โอ้ย
ได้บ่
อยู่ในนี่แหละ
เอาให้ได้เด้อ
ไปละ
โอ้ย สองตัวแล้วครับ ไปเฮา
มันอยู่เลิกเนาะ
เลิกพักส่ำนี้
จนได้เอาซุ้มเอียงไว้น้ำเว้ย
โอ้ ปลาหลายๆไปใส่เบิดบุ เทิงลมเทิงฝน อย่าฟ้าวตกเด้อวะ ข้อยจับอ๋องนี่ตัวใหญ่กว่าเจ้าอีก บ่ได้ใส่ซุ่มยาก
ขนาดซุ้มมันยังไม่อยากอยู่เว้ยเนาะ ยังได้เอียงใช่เว้ย
เดี๋ยวต้องไปทางพุ่นเบิ่ง
ทางค่าย
เอาละครับมึงบาบาดครับบาด
เดี๋ยวว่าปล่อยออกดิ ว่าหันจนได้เอียงใช่เนาะ
จัดไป ได้อีก10ตัวก็เตรียมซาแล้ว
นี่เนาะแต่เขาต้องเดี๋ยวลงไฟอย่าง เห็นสามารถ
ใส่วิชามันครับบัด
โอ้หอดกับบริไก่มันอยู่
โอ้
ดูเนาะ
แฮงน้อยแฮงเร็วตัวนี้ <coughs> ไหนลมไหม เข้ากล้องหมดเลย ตกคักๆมื้อนี้
เอ้ยซุ่มซะ
อย่านะอย่านะ
ไม่ยังไงก็เอาผู้ใดใส่เกือบมันอีกบัด
บัด ขากลับอย่าดีใจว่าเก็บเกือบได้เด้อ
ใส่มาให้
พยายามมันลงนะ
โอ้น้ำไหลปีนี้ ตายในน้ำที่คู่นี่ว่ามีเลยมันจะกุ้งตาแดงคืออยู่
ซิ่วเด้อเดือนนี้เด้อ ซิ่วได้ละ
ห้อยคนย่างซิดเบ็ดนี่ งวดนั้นมาปลานิลเต็มอยู่เนาะ
มีคนมาย่างกันเขาแล้ว
ดูเดินก็ออกนะ
หามเอ้ย
นี่แหละอยู่คลองนี่แหละตานี่โอ้ยกุ้งตาแดงคือ
โอ้อยู่เลิกขนาดนี้
นั่นละ
นี่รัด
ซักสิเราให้ตุพันงมบัดนี้
อยู่ลูกพี่
อยู่บ่
อยู่
ฮะ
อยู่ โอ้ เอาไว้
ทรมานกว่าเหลี่ยมซักเอาอีก
มุดบ่
เขียนมาน้องหมอ
เดี๋ยวนี้นี่ข้างกันนี่
ตรงเนี้ยเลย
ทุกท่าน นี่อยู่ข้างกันนี่ เห็นปะอ๋อตื่นซ้ำ
ไปเลย
ดินี่ มันก็สิซักให้ เห็นบ่วะเดี๋ยวมึงกัน ปลานิ่นปากกาวะ เอ้าซักกันแล้วเจ้ามางมเอามานี่ <laughs> ไหนวะ
วัก แขนบ่หอดมันเว้ย
อุ้ย อุ้มยังไง อยู่ข้างล่างพุ่นข้าพญา
แขนบ่หอดมัน
พุ่นนี่ลงเสียห้างอยู่เสีย
เอาบ่ เอาไหมเอาไหมครับ
อัพถือแล้วว่าหั่นน่ะ รุดแขนพอดี
มันซักถึกอยู่เขาว่าอันมันอันห่าง
โอ้ลมไหม
เอ้ย
เอาไปเลี้ยงนี่เอายากก็เอาไปกินไป
โอ้กินได้โดนแล้วไป
ซักเอาบ่นี่ตัวเนี้ย นะครับ ปลานิ่น ตายโอ้เสียดายเด้วะ
ตกน้ำไปเลย
ตัวบักใหญ่นึง
ที่มาซักตัว มาไทยตัวเขา
มันยืนไว้ก่อน
ยังบาดนี่ โอ้ขาลุย
เออมีปักเขียน
ไปปะ
ตัวใหญ่ปะ
ทำหมอไปอีกบ่
มันค่าตาโชว์อยู่หัน หลุดมือ
โอ้ ทรมานดีวะ น้ำคือหอดกินซาคือหอดกิน
หลาย
โอ้เหยียบหิน ครับตอนนี้ก็ ลุยแล้วครับ น้ำก็เลิกเติบครับ โอ้ มันห้อยคุ้ยลงห้อยคนลงวะ ครับตอนนี้ก็เห็นแล้วครับตัวหนึ่งแต่ว่า รู้สึกว่า มันจะเย็นห้ำจ่อยๆแล้วครับ <laughs> กูลืมถามว่ามีปิงบ่วะ
นี่ก็จับหั่นละ
แม่มนี่ <laughs> หยิบซุ่มมาไปวะ
จับหัวซุ่ม เออ เรียนออกเลยล่ะ
ถือว่า
เดี๋ยวอยู่
มันสิเรียนออกหั่นล่ะ
ซุ่มกับเขียวฮักนี่
น้ำมันลึก บ่เลิกบ่เลิกเออแม่งปักมือกูอีก
นี่โอ้ตายเอาเขียมไปกาก เอาถังมาใส่เอาถังมาใส่
น้ำมันจิบซุ่มขึ้นแล้วเนาะ
ตามขั้วซุ่มพอดีมาเป็ด ยังมันบ่เห็น
เจ้าย่างแห้งสร้างพัน
ว่าเขาสิขึ้นที่โคกขึ้นแถวนี้แหละ
แต่ว่าบ่ย่างแห้งก็บ่เห็นหรอกวะ
อารมณ์ก็บ่แห้งเลย
เองดีแท้ เรียบร้อย อยู่จักอยู่ไสบาด
โอ้ย อยู่บ่
โอ้ เสี้ยนสักแหลมมาสักซุ่มมันนี่เป็นได
พุ่นแล้วเนาะ
ตุพันจะได้ตัวไป
บ่
ตุห่านี่เอ้า
บ่เห็นเนาะอยู่ทั้งโคกพี่ โคกอยู่ข้างล่างตัว
เกี่ยวสายตาตัวมันตึบแล้วเด่น
ผู้เฒ่าเนาะ บอกแล้วจะเฝ้านำสร้างมา
สร้างเหยียบเนาะ เจอยาสมุนไพรแล้ว
สมุนไพรสร้างเหยียบ
อยู่ไปได้หยาสิดอก
ไว้ว่าโตเก็บบักไม้จะได้กล้วยหนึง
บ่เก็บบ่เก็บ เก็บบอกให้ใส่สลาแดงเลยถึงปล่อยด้วย
ตัวโห หากินไก่เนาะท่านบ่ได้แบกไก่มันบ่เสียบเด้บ่
สองตัวสี่
อยู่ปะ
อยู่จักตัว
โอ้สากปากสองนี่มึงนึงนี่ ป้าถูกจะว่าเลย
เอาอีเดียมเนาะ
ตู้ผู้งมหรือตู้ผู้สักวะ
โอ้
บ่อยู่ดีนะ
บ่อยู่อีเดียมเนาะมันอยู่น่ะลงไปปุ๊บมันสิปุ๊บมันนี่แหละ
โอ้
ปลา
บ่คือเจ้า
ปลามันเสียบหัวไว้ขาเลย
เอาบ่แม่นมันตื่นตัวหนึงมันตื่นข่อยตัว นี่ครับ ได้สอง
พวกมันว่าสองตัว
สี่หกตัว ได้หกตัวครับ อ่ะ
โอ้สายพันธุ์ เนี่ยละ
บอกแล้วอย่าเฝ้าเหยียบช้างมาวะ
ตาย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  สองตัวคนนะมาหันเดียว
เหยียบช้างหรือเหยียบขาวมาเจ้า
เหยียบลี่เนาะ
โอ้เหยียบเสือ
โอ้ยมาหันสองตัวคนน่ะ
โอ้มันยังบาดนี้ กวางดากอยู่นี่
โอ้ นี่แหละ
ถือปะ อยู่ปะ
โอ้
โอ้ยเพิ่นสักว่าหันเพิ่น
ตกปลาโอ้แมงเปียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิงอยู่ขานั่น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 
เอ้ย มันกลับกูเนี่ย
เว้ย หามเลย
เออ
เอาคลิป
ผมพอเป็นเลี่ยนี่ เอ้า
นี่แหละกูทิมกล้องแล้วในนี้ <laughs> น่านี่
ยิงบ่ ไม่ เอาสักอันดับสมัคร
เดี๋ยว
เปียกหมดเขียนสิ
อยากให้พ่อบักสามสี
อยู่ขากูมันมีหรอบ่
นี่ก็
ต้องสำรวจดีๆเด้
โอเค อีข้างไป เดี๋ยวว่าเป็นเม่นอีกอะ
อยากให้พ่อบักสามสี
มันกินแล้วแล้ว เลือดออกว่าเป็นเม่นอีกแล้วติ
เมื่อมันนั่งกินของเลือดไหลสดๆเนาะ อู้ อยากมันยอดมันอีบัว ซักลึกมาเลย
อุ้ยว่าหันตัวใหญ่พร้อมนะอยู่ซักว่าหันเพิ่นหวังเอาสองตัวสามตัวพุ่น
ตัวแม่นั่น
โอ้ยบ่ได้มันก็ใหญ่เบิดนั่นล่ะ
ไปซักปะบัวน่ะอันนี้ซัก
เจ้ คือว่าในเลียดไหลออกว่าเท่าเนี่ยตายนี่แบบนี้
เดี๋ยวมึงพวกนี้เลี้ยวไป
ตีปิงมาติ
เนี่ยมึงเขียว
อันย้อนมันกันบ่มีแขวหั่นน่ะมันกัดอยู่เลย
บ่มีเขียวแต่ว่ามันกินเลือดได้เดะ ก็ญ้อนว่าแนวมันบ่มีเขียวนี่แหล้ว
โอ้หามัน เอาละบ่เราเจอไปฟ้อง
ต้นนี้ฮอด เบิดแล้วล่ะนี่มึงส่งหาไต่ปลาดีกว่า หาไต่ปลาบู่พู้น
พ่อน่ะ
ทักว่าได้ดิ
เห็นบ่
เออมันก็ตัวใหญ่ตัว
ใหญ่อยู่รุ่นรอดซุ่มแล้วรุ่น
สิคานโคเล่หาหน้าดุน นี่ โอ้ของนี่ก็
เขียวปิงเนี่ยบาดนี่
จังจัง
กัด
คือจะอวกเขียวซุ่มใช่ปะ
เอาให้ได้เด้อ
เขาต้องเรียนขึ้นมาตานี่ เหมือนอวกเดียวคือมาต่ำ
บอกบ่
คือมาต่ำซุ่ม โอ้นะ ว่าหัวมั่ง
เอาอีหลีนะ ได้ตื่มอีกตัวบ่นั่นเนาะ
คือมันบ่นี่ มันบ่เรียกกันเลย
แหลมซักเอานะ
เบิ่งมันบ่ออกเลย
เซ่ โอ้
เบิ่งนี่
ธรรมดา อันนี้ยังถือว่าดีอยู่อันนี้
ตกไปหาโพดน้ำตื่น
บ่มี
ตั้งอันนั้นเนี่ย
โอ้ทางอัน หม้อง คันคูท่วม
ต้องขี่เรือนี่
ขี่เรือสักสุ่มนี่นะ
ได้ปะ
คือแม่นบ่นี่มันบ่ปล่อยมันใหญ่เร็ว
บับบ่ได้ปะ
บ่ ต้องมึงเกี่ยวซุ่มกับตกปลาเลย
ไปเอามาเบิ่งดูสรุปยอดดู
อ่ะ
ครับผม สำหรับมื้อนี้มามื้อตั้งใจมาเอา
อยากวันพระ
บ่ได้ครับ เออว่ะลืมว่ามื้อนี้วันพระ บ่เป็นหยังเราบ่ได้เอาไปกินเราเอาไปปล่อย ครับ ปลานิล เขาเจ้าเอามาปล่อยลงหนองครับ ผมก็ไปซักปล่อยลงสระ ครับผมสำหรับ อีสานบ้านๆเป็นหยังอีกบัดนี้
กันนิดหน่อย
ครับผมสำหรับอีสานบ้านๆของเรานะครับมื้อนี้พามาหา ปลาครับ ไปปล่อยสระสักสุ่มครับมื้อนี้ วันนี้สักบ่สักสุ่มมันสักแหลมเสยอยู่ สุ่มบ่แม่นสักสมวก ครับผม สำหรับคืนนี้ก็ พวกผมก็สิเดินทางกลับแล้วครับฝนก็สิตกลมแรงอีหลีครับ สวัสดีครับ